สวัสดีครับมื้อนี้ลุงโต่นจะพา ไป นมัสการไปขอพรหลวงพ่อพระใหญ่นะครับอำเภอเขื่องในนะครับ พระใหญ่นี่มองเห็นโดดเด่นเป็นสง่าเลยนะครับผู้ใดขับรถผ่านไปผ่านมาเส้นอุบลยโสนะครับทางหลวงหมายเลข23นะครับ ออกจากอุบลมาประมาณ36กิโลนะครับแต่สิมาฮอด พุทธสถาน ครองราชย์60 ปีตรงนี้นะครับ ตรงที่ประดิษฐาน พระพุทธปิยะ โพธิมงคลนะครับ หรือพระใหญ่นะครับ นี่มาฮอดก็มีเจ้าถิ่นมาต้อนรับแล้วครับ <laughs> สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ ที่ด้านหลังผมนี่ก็ พระใหญ่นะครับ หรือพระพุทธ ปิยะโพธิมงคลนะครับ ชื่อนี้ได้มาจาก ท่านเจ้าคณะอำเภอม่วง30ในสมัยนั้นนะครับตั้งให้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาฮอดมาถึงแล้วนะครับเราไป กราบสักการะเพิ่นจักหน่อยครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ให้ชมบรรยากาศไปนำครับ บรรยากาศรอบๆ พระใหญ่นี่สร้างขึ้น ถวาย เป็น เนื่องใน โอกาส ในหลวงรัชกาลที่9เฮานะครับ ครองราชย์ครบ60 ปีนะครับในปีนั้นนะครับ เพิ่นก็เลยจัดสร้าง ถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับผม ต้นไม้หลายครับ เข้ามานี่ฮ้อนๆนะครับผมเข้ามาแต่มาฮ้อนแล้วลมเย็นนะครับเพราะว่าต้นไม้หลายครับ บรรยากาศร่มรื่นครับเงียบสงบครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาแวะ มาจอดพักรถมาไหว้มาขอพรครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาบ่เคยมาก็ มาแวะนะครับเด้อ สำหรับพระใหญ่ นี่นะครับเนาะ เป็นศิลปะ3ยุค3สมัยนะครับ ในส่วนพระเกศเพิ่นนี่นะครับ หรือเศียรเพิ่นนี่ จะเป็นศิลปะ สมัยสุโขทัยนะครับ มาฮอดแล้วก็ ขอพรเพิ่นจักหน่อยครับ ส่วน สังฆาฏินี่ก็จะเป็นศิลปะ สมัยเชียงแสนนะครับ จีวรนี่ก็จะเป็นศิลปะ ในยุครัตนโกสินทร์นะครับ รวมๆแล้วก็เป็นศิลปะ3ยุค3สมัยนะครับ เชียงแสนสุโขทัยแล้วก็รัตนโกสินทร์ครับ ตอนนี้ก็ อธิษฐานขอพรครับ ผมก็ขอพรให้คลิปปังๆนะครับให้ช่องดังๆนะครับมีผู้ติดตามเป็นแสนเป็นล้านครับ ยอดวิวเป็นแสนเป็นล้านนะครับ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยครับ สถานที่แห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์นะครับชาวบ้านท่านบอก ครับอธิษฐานขอพรเสร็จเรียบร้อย ปักธูปปักเทียนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ไปชมบรรยากาศ รอบๆกันครับ ไปกันครับผม นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับอันนี้อยู่ข้างล่างองค์พระเพิ่นเด้อครับนี่อยู่ประมาณหน้าตักเพิ่นครับ ตรงนี้จะให้คนมากราบไหว้ครับ ผู้ลางคนอาจสิ บ่เคย ผ่านมานะครับ อาจสิบ่ฮู้ว่าอยู่หม้องใดนะครับถ้าเราออกจากอุบลมานะครับเด้อ เส้นยโสธรนะครับ อุบลยโสนะครับทางหลวงหมายเลข23นะครับเด้อ ออกจากอุบลมาประมาณ36กิโลนะครับยังบ่ฮอดตัวอำเภอเขื่องในครับ อีกนิดนึงก็จะถึงเขื่องในครับ ก่อนจะฮอดครับ นะครับ อยู่ซ้ายมือครับแต่เรามุ่งหน้าทางยโสครับผม สถานที่สะอาดสะอ้าน เงียบสงบครับ ต้นไม้หลายนะครับ ลานที่จอดรถก็หลายครับ ห้องน้ำห้องในก็มี ผู้ที่ไปผ่านไปผ่านมามาแวะพักผ่อนนะครับ มากราบไหว้สักการะบูชาขอพรจากท่านครับ นี่นะครับ พระเกศเพิ่นนะครับ สมัยสุโขทัยครับ ครับ ส่วนสังฆาฏิ ก็เป็นศิลปะ สมัยเชียงแสนนะครับ ส่วนจีวรนี่จะเป็นศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์นะครับเนาะ คนแถวนี้เพิ่นก็ บอกว่าสถานที่แห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ คันบ้านเฮาก็ว่าแข็งนะครับ บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับเนี่ย บรรยากาศ เงียบสงบครับ นี่ครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ มีประโยชน์นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ แต่ที่แน่ๆก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากติดตามช่องน้อยๆลุงโต่นนะเด้อครับเด้อ ลุงโต่นพาไปเลาะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ